ปวดหัวบ่เศร้าว่ะ
ฮะ
ไม่เห็นหน้าข่อยอารมณ์บ่จ่อย
โอ้
มันนำสอเบิดมือเบิดเว้นมานี่บัดนำมาเห็นกันอีหยังมีหยังมาสออีก
ยเป็นหยังล่ะพ่อใหญ่จัน ฮะ ไม่ก็มีล่ะเนาะข่อยจังได้มาหามานั่งเว้าอยู่เฮียนในซ่านเจ้าแหม
สิพักผ่อนหลับนอนก็บ่ได้พักได้ผ่อนเลย
มื้อนี้คุ้ยข่อยไปเลี้ยงคุ้ย
มันเป็นหยัง
ตัวหนึ่งมันแย่งแย่งกินผักไม่ใช่ลาบ
มันแย่ง
เออกินผักไม่ใช่ลาบ
แล้วสิเฮ็ดจังไดครับนี่
มันหลายตัวกับเจ้าก็สนเข้าแล้วเขาเลยว่าสิปรึกษาเจ้าว่า สิสนเข้าคุ้ย
โอ้ยว่าเป็นข่อยเป็นหมอควายเลยโถเว้ย
เอ้า เจ้าผู้เกิดไม่ใช่รุ่นเนาะโอ้เกิดก่อน
โอ้ยการสวนเขาควายมันบ่แม่นแนวง่ายเด้ทิศ
เออ
มันได้ใส่คนหลายคนเด้
ฮะ
มันได้ใส่คนหลายคน
วิธีการสนเข้าคุ้ยเนี่ยข่อยสนมือใดเราก็ใส่คนจะคนบอกข่อยเนี่ย
โอ้
พี่น้องป้องไปไรผู้เดียวคนนี้ถ้าเจ้าสงสัย
โอ้ ว่ามือสวนเขาควายเนี่ยมันมือใด
เออ
มือใดมันคำมันคุ้น
แมน
สวนจังไดมันจังสิคำสิคุ้น
เออ ที่เตรียมอย่างเนี้ยวิธีการสนเข้าคุ้ยนี่
วิธีสวนเขาควายก็ ตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่กี้เพิ่นสิฟันเสียกเด้ทิศ
ฟันเสียกซะก่อน
ฟันเสียกซะก่อนสิมีฟันเสียกซะก่อนพอฟันเสียกแล้วเพิ่นสิบอง
เออ
ครับเข้าใจบ่คำว่าบอง
เออ
คือเฮ็ดให้มันเป็นบ่วง
โอ้เป็นบ่วง
มันเป็นบ่วงคือเขาควายเนี่ยต้องเป็นบ่วงนะทิศนะ
โอ้
พอมันต้องสนจากนี้ไปมันต้องมีบ่วงเขาไปสอดกันปั๊บสอดกันปั๊บ
เดี๋ยว เออสอนปั๊บ
เออ
สนใช้ทีมวะ เฮ้ย
สนจังซั่นสนเขาควายเนี่ย
เดี๋ ยวบางหนาเหลียวบางหนาคือจัง
ฮะ
คุยดอนแท้
เออว่าไปที่
โอ้ยเออ เอาตั้งแต่ต่อบัดนี้
การสวนเข้าคุ้ยเพื่อให้ถึกลึกถึกใช่ต้องบอกแม่ธรณีนำ
เอา
แม่ธรณีเอ้ยผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่
แม่เท่านี้มาเกี่ยวหยังกับ คุ้ย
แม่ธรณีนี่ผูกโยงกันกับขนบธรรมเนียมประเพณี เรื่องเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาสิลงไห้ลงนา
ครับ
เฮาต้องบอกให้แม่ธรณีเป็นผู้รับทราบ
รับทราบก่อนโอ
ก่อ้น
เป็นความเชื่อความปฏิบัติกันมา
แม่เอ้ย เคยปฏิบัติกันมาแต่พ่อแต่แม่เฮา
ครับ
แต่ปู่สังกะสายาสังกะสี
ซุมือเป็น กระเบื้องแล้ว
มันทันสมัยสิ
ท่านสมัยเป็นสิ่งแล้วเออ
แต่สมัยนี้เป็นปูหลังคาเหล็ก
หลังคาเหล็กหลังคาสิ่งไปแล้วเออ
ว่าไปเจ้าก็ได้พาคอยแปลไป
ขอโทษอย่าบาปเด้อเออ แล้วไงต่อ
พ่อ บอกแม่นางธรณีแล้ว ก็ต้องไปเอิ้นผู้สันทัด
ผู้สันทัด
ผู้สันทัดใน
ผู้สันทัดนี่ผู้เตี้ยๆน้อยๆเห็นปะ ฮะ
โอ้ยใส่บักเงียกซะเนาะ คำว่าผู้สันทัดต้องมีผู้มีความชำนาญทางด้านสวน้เขา
โอ ผู้เชี่ยวชาญผู้มีประสบการณ์ในการ สวนเข้าคุ้ย
แล้วในสวนเข้าคุ้ยหมายถึงว่าคำว่าคุ้ยในที่นี้นี่พระ
คุ้ยกับควายอันเดียวกันป่ะพ่ออาจารย์
อันเดียวกัน
เรื่องที่พี่น้องทางภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ข้าเจ้าสงสัย
โอ้โห ว่าพวกนี้
คุ้ ยเนี่ยก็คือภาษาอีสานเป็นภาษาถิ่น
คุ้ยคือภาษาอีสานภาษาท้องถิ่น
แต่ภาษา
ภาษากลางเรียกว่า
กลางเรียกว่าควาย
ควาย
แต่ ภาษาปากีส
เรียกว่า
buffalo บัฟฟาโลพี่น้อง
โอ้ จะเป็นเพิ่นทันสมัย บัฟฟาโล
ต้องเพราะว่า ข่อยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเด้
แม่นบ่เถียง
แล้วไปเอิ้นผู้สันทัดมา
หมายถึงว่า ผู้สันทัดได้เอิ้นว่า คือแต่ละบ้านนี่สิมีหมอ
มีหมอ
สิมีหมอ มีหมอตอนควาย
หมอตอนควาย
หมอตอนควาย คำว่าควายตอนนี่ที่เจ้าเคยเห็นควายตอนบ่
เฮ้ย ควายตอนก็ ควายตอนเห็นแต่ควายอ้วนๆ แล้ว
เออ นั่นล่ะ เพิ่นสิมีการเปรียบเทียบ ว่านะ เอ้ย ลาเอ้ย เจ้าผู้ไทยรวมรวย ควายตอนเมืองขอนแก่น ไผได้น้อสิได้ขึ้นขี่ท้าย บายเสขึ้นใส่หลัง คือเปรียบเทียบผู้สาวว่าผู้งามปุยลุย
ปุยลุย
มางามคือควายตอนเจ้าเนาะ คือควายตอนเนี่ยมันอ้วน มันอวบ
อ้วนอวบ
ผู้สาวผู้อ้วนผู้อวบกับ
แนวเจ้ามักกันเว้าเรื่องอวบๆ เนาะ จ่อยๆ จ่อยๆ เพิ่นบ่มักพี่น้อง คันจ่อยๆ คืออันรถอันจักรยานยางแปเพิ่นบ่มัก เพิ่นมักอวบๆ เอ้า
เป็นธรรมดา
พ่อ
พอได้แล้ว เฮาก็ไปเอิ้นเพิ่นมา
เอิ้นเพิ่นมา
เอิ้นมา พ่อเอ้ย ขึ้นเฮียนหาว่ามื้อนี้ลูกหลานสิสนเขาควาย ควายนั่นมันใหญ่พอสนเขาแล้ว มันต้องเบิ่งว่าควายพอสนเขาได้อย่างน้อยๆ บ่ต่ำกว่า 6 เดือน
6 เดือน
6 เดือน
ควายข่อยมันเป็นปีกว่าแล้ว บ่ได้ทันสนเขาอยู่
ปีกว่านี่ ควายได้จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีการสนเขา เพราะว่าการสนเขามันสะดวกต่อการดูแล
โอ้ย อันนี้จักมันหยังเราแล่นเข้าหมูป่า อ้อยป่า เข้าป่ามัน ป่าสวนผัก
นั่นละ
มุ่นแอบแงบ
โอ้ย แท้ เพราะว่าควายนี่มันห้าว
ห้าว
โดยเฉพาะมันเข้าวัยรุ่น เข้าช่วงวัยรุ่นใช่ มันสิห้าว
ควายห้าว
ควายมันสิห้าว มัน
ครับ
ควบคุมบ่อยู่ ก็จำเป็นต้องสนเขาควาย เฮาก็ไปเอิ้นหมอควายนั่นล่ะ
หมอควาย
แต่ละหมู่บ้านนี่สิมี
มี
สิมีอยู่ผู้ใดผู้หนึ่งก็ไปเว้าสู่เพิ่นฟังว่า ลูกหลานสิสนเขาควาย
ต้องสนมื้อใดบัดนี้
ต้องสนเขาควาย เดี๋ยวเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ ให้พ่อใหญ่ไรมันก็เด้อ
โอ้ย เว้าเสียงผู้เฒ่าเนาะเจ้าเนาะ
เอาผู้เฒ่าเลย ผู้เฒ่ากันว่า อย่าฟ้าวก่อนเด้อ ให้เบิ่งซะก่อนเด้อ ให้เบิ่งมื้อเบิ่งวันซะก่อนเด้อ เพิ่นจะได้ทิศจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ควายของเจ้า มื้อดีหากแม่นวันพุธแท้แล้ว สนเขาควายสนวันพุธ
วันพุธพี่น้อง วันพุธ จำเด้อ จำเด้อพี่น้องเฮา สนเขาควายต้องสนวันพุธ
ซุมื้อนี่เขาสนกันอยู่ติละทิศ
สนครับ
มันบ่มีแต่รถนั่นติ บ่มีแต่
บ่มี นั่นย่างมานั่นจน เสียงก็ลงก็แรงนั่น
โอ้ เสียงมัน โอ้ เสียงมาแล้วเนาะ
มาแล้ว
เสียงมันเข้าคอกแล้ว
สนวันพุธ
สนวันพุธ สนวันพุธ และการสนเขาควายต้องใช้คนหลายคน
เอาไล่วิธีบัดนี้ ไล่วิธีการสน
ไล่วิธีนี่ เพิ่นสิตีไม้เป็นซองเด้ทิด
ไม้เป็นซอง
ไม้เป็นซอง เอิ้นว่าเป็นซอง เอิ้นว่าตีฝังหลัก ฝังหลัก ฝังหลัก ฝังหลักเป็นย่าน แล้วก็ตี เอาไม้ตี ตี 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 ตีให้แน่นมา แล้วก็ไล่ควายเข้าไป
ไล่ควายเข้าไปในซอง
เออ ในซองเพื่อกันมันดิ้น
เออ
เพื่อกันมันดิ้น พอเข้าไปแล้ว มันสิมีล็อกอยู่ทางหลัง เพิ่นสิใส่ห้าวขัดปั๊บ
ขัดปั๊บ
ขัดปั๊บ สิได้อยู่ทางหลัง อยู่ทางหน้ากะไป พอย่างไปสนแล้วก็ย้อน จังสิสนได้ คันบ่ซั่นมันดิ้น มันสิ
มันดิ้น มันสิเตะ
มันสิเตะ แล้วเตะปึ้ง เตะปัง จักมันสิ มันสาด
ย่าน
นั่นคือวิธีสนเคราควายที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็สนวันพุธ
เออ
พอแทงเข้าไปปึ๊ดนี่เลือดสิแตกจากเลยเด้
โอ้ ใส่หยังแทง
ใส่ โอ้ บ่ ข้ามขั้นตอน เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟัง สมมติว่าสนเชือก
เออ
สิอธิบายให้ฟังว่าสมมติว่าสนเชือก นี่สนเชือก
เออ
นี่สนเชือก พอได้สนเชือกมา เพิ่นสิเอาไม้ฮวกมาแหลมเป็นแหลมๆ
เออ
แหลม แหลมให้แหลมเด้
เออ
แหลมให้แหลม แหลมที่สุด แหลม พอแหลมแล้ว แหลมไม้ฮวกแล้วบัดนี้ เพิ่นสิเหลาให้มันอ่อน
เหลาอ่อนๆ
เหลาไม้ เหลาส่วนหนึ่งให้อ่อน ส่วนหนึ่งให้แข็ง แล้วเพิ่นสิเอาเชือกไปมัด
เชือกไปมัด
เออ เพิ่นสิเอาเชือกไปมัดใส่ ไปมัดใส่ห้อย ไปห้อยใส่ แล้วก็พับเข้ามา
พับเข้ามา
พับเข้ามาแล้วก็เคี่ยน เคี่ยน ส่วนนี้เป็นส่วนแหลม ส่วนที่พับไว้จังซี่นี่ เพิ่นสิมัดให้นี่ เชือกสิยาวมาจังซี่
ยาวๆ เออ
เออ ยาวมาจังซี่ แล้วสิเอาส่วนแหลมนี่ไปแทง ไปแทง
แทงด่างมัน เออ
แทงด่างให้มันขาด พอมันสอดปุ๊บ พอสอดปุ๊บ เพิ่นสิดึงจับ
ดึง
เชือกก็เข้าไปแล้ว
ดึงเข้าไปแล้ว
เออ แสดงว่าเครื่องดูจัง
เออ
บัดนี้ก็จังสิทบคืน
ทบคืนมาใส่
เออ
ใส่คอมัน
ใส่คอมัน ใส่กะงอน ใส่คอมัน
เออ
เออ แล้วก็จังมัดไว้ พอมัดแล้วแล้ว เฮาสิมัดหรือบ่ไม่ก็แล้วแต่เฮา เออ เฮาลางคนก็ใส่เชือกมัดเคราไว้
เออ
มัดเคราควาย แต่ต้องมัดทางซ้าย
ทางซ้าย
ต้องเข้าใจนำเด้
เออ ทางซ้าย
เออ ต้องมัดทางซ้าย คันมัดทางขวา จักแล้วล่ะ
มันบ่ถนัด
เออ มันบ่ถนัด แม่นเฮาไปไถไฮ่ไถนา เฮาใส่คาดใส่ไถ เฮาใส่ล้อใส่หยังก็ต้องมัดทางซ้าย
เออ
มัดเชือกควายต้องมัดทางซ้าย เคยไล่ควายบ่ เคยทบ
เคย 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 ข้อยย่างอยู่ทางซ้ายนั่นล่ะ
เออ ย่างอยู่ทางซ้าย คันใส่ขวานี่บ่แม่น
เออ เออ เออ
นั่น เท่านั้นคือเสร็จวิธีการสนเคราควาย
เอ้า เลือดบ่ออกติ
โอ้ย เลือด โอ้ เลือดออก คันเลือดออกแล้วบัดนี้ เพิ่นมีวิธี
เฮ็ดจังได๋
เอาเกลือ
โอ้ เกลือบ้านเฮานี่
เออ เกลือบ้านเฮา เกลืออยู่ในกระสอบ
เอาเกียร์ติ
เอาเกียร์
เออ เกียร์กับเกลืออันเดียวกันเนาะ
โอ้ย โอ้ย มันอันเดียวกันละ
เป็นหยังคือเอาเกียร์ใส่
เพราะว่าเกียร์น่ะสิห้ามเลือด
ห้ามเลือด
ห้ามเลือด
สมานแผล
เออ เป็นยาสมานแผล
เออ
เกลือนี้มีคุณภาพในการสมานแผล เพิ่นก็สิเอาเกลือมากัน มาทา มาทา
เออ
ทายอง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 ใส่ เลือดสิหยุดไหล
โอ้ จักมื้อเซาบัดนี้
โอ้ย มันบ่ได้พอมื้อ
เออ
มันบ่ฮอดชั่วโมงซ้ำละ
ก็เซาแล้ว
เออ ก็เซาแล้ว
โอ้ ถือว่าเสร็จพิธี
เสร็จพิธี เมื่อเอาเชือกมามัดจังซี่แล้วก็เสร็จพิธีแล้วก็มัดไว้ เชือกธรรมดามามัดต่อจากเคราไว้
ต่อไปเฮาก็ไปล่ามได้
เออ ต่อไปก็ไปล่ามได้ อย่าให้มันไปแล่นเผาอ้อย
บัดนี้สิถามคนแยงบัดนี้
ฮะ
คนแยงได้สนเคราบ่ ฮะ